ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
จังหวัดอ่างทองจัดประชุมผู้บริหารปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชี้แจงนโยบายหลักเกณฑ์การบริหารงานและการปกครองชุมชน จังหวัดอ่างทองจัดพิธีมอบทุนพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชรุ่นที่ 6 ถึง 8 เจ้าหน้าที่สนธิกำลังทหารฝ่ายปกครองจู่โจมตรวจปัสสาวะนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองพบสารแอมเฟตามีนและกัญชาส่งบำบัดรักษาให้หายขาดติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น ACTV News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์บุญประคองมาติดตามกันที่ข่าวแรกกันครับจังหวัดอ่างทองจัดประชุมผู้บริหารปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชี้แจงนโยบายหลักเกณฑ์การบริหารงานและการปกครองชุมชน
บรรจุภัณฑ์ประเภทโฟมบรรจุอาหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองนะครับจะทำหนังสือ
ที่ห้องประชุม 111ปีสารกลางจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานประชุมผู้บริหารปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ประสานเชิญเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับเข้าร่วมทำ MOU นะครับ และก็ในวัน
โดยมีนายรณชัยจิตวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนายบุริศกาบเครือหัวหน้างานบริหารงานทั่วไปรักษาราชการแทนท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองพร้อมคณะผู้บริหารปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุม
เป็นกระดาษอะไรไม่รู้เป็นกล่องนะมาผมยังไปสั่ง ทอดมันมาเลี้ยงพระ
สำหรับการประชุมที่จัดขึ้นในครั้งนี้มีประเด็นสำคัญอยู่ที่การชี้แจงเกี่ยวกับพระราชบัญญัติหอพักพ.ศ.
ที่วัดอ่างทองเนี่ย เป็นกล่อง คล้ายๆกระดาษนะครับ แล้วไหล
2558 การให้ความช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดสาธารณภัย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ถ้าช่วยกันเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หลักเกณฑ์และเงื่อนไขวิธีการกำหนดเงินผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่ข้าราชการลูกจ้างและพนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เรื่องของ สิ่งแวดล้อมมันจะดีขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยภาชนะที่เป็นลักษณะที่
พระราชบัญญัติการรักษาความสะอาดและความเรียบร้อยของบ้านเมือง
เรื่องที่สร้าง
มาตรการส่งเสริมยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวจังหวัดอ่างทองและการเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจปี 2560 เพื่อให้แนวทางการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ พรบหอพักนะครับก็หลังจากที่ใช้มาปีหนึ่งพอดีนะครับคณะกรรมการในส่วนของระดับจังหวัดก็ได้ที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ถูกต้อง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป
มีเด็กพักอยู่ 1คนก็ถ้าไม่ได้อยู่ในหอพักก็ถือว่าผู้ประกอบการนั้นผิดแล้ว
จังหวัดอ่างทองจัดพิธีมอบทุนพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารรุ่นที่ 6-8 ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานมอบทุนพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารรุ่นที่ 6-8 โดยมีนางทัศนิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดคณะครูจากสถานศึกษาต่างๆและนักเรียนให้การต้อนรับ สำหรับการมอบทุนพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารรุ่นที่ 6-8 ได้มอบให้กับนักเรียนจากโรงเรียนโพทองจินดามณี2 ราย
หรือว่าต้องการ ในเรื่องของทุนอะไรต่างๆว่าเด็กของสภาพ
วิทยาลัยนาฏศิลป์2 รายโรงเรียนโพทองพิทยาคม 1 รายและโรงเรียนสตรีอ่างทอง 1 รายทุนละ
ที่อยู่ที่บ้านนะครับต้องนำ เชิญ แล้วก็เตรียมการว่าวันนี้
1,000 บาท นอกจากนี้
ช่วงเดือนนี้ปีใหม่เดือนมกราคมนะครับปี 2560
ยังได้มีการมอบทุน ร่วมจิตน้อมเกล้าให้กับนักเรียนและเยาวชนอีก
ในทุกปีเลย
7 ราย ทุนละ 1,000 บาท เพื่อมอบให้กับนักเรียนที่เรียนดีและมีฐานะยากจนเพื่อส่งเสริมในด้านการเรียนการศึกษา
มกราแล้วเนี่ยนะครับเตรียมการได้ทั่วประเทศ เพราะว่าพระสงฆ์ 200 วัน นะครับตั้งแต่การบวชก็มีที่วัดอ่างทองใกล้ๆนี่เอง
ของเด็กและเยาวชนให้สามารถเติบโตเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไป
พระภิกษุนะครับได้บวช 93 รูปด้วยกันนะครับก็
จังหวัดอ่างทองจัดพิจารณาคัดเลือกเยาวชนรับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9
รวมทั้ง
ที่ห้องประชุมสานฝันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกเยาวชนผู้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยมีนางสาวน้ำค้างคันธรักษ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทองนายสุดใจมรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองพร้อมด้วยคณะกรรมการพิจารณาและเยาวชนที่ได้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าจำนวน 5 รายให้การต้อนรับ สำหรับการคัดเลือกนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเข้าโครงการปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 จะพิจารณาจากการเป็นนักเรียนที่ได้รับทุนของทางมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรืออาชีวะนับถือศาสนาพุทธมีความชอบในด้านการปฏิบัติธรรมมีสุขภาพแข็งแรงมีความประพฤติเรียบร้อยโดยจังหวัดอ่างทองมีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ดังกล่าวจำนวน 5 รายได้แก่นายสงกรานต์ใจหาญนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมนางสาววันวิสาทองคำมากนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสตรีอ่างทองนางสาวปริชาติโชชัยนางสาวปิ่น แก้วกัลยานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และ 5 โรงเรียนโพทองจินดามณีและนางสาวทิวาพรเกิดกิมนักเรียนระดับชั้นมัธยม นักเรียนระดับอาชีวศึกษาปวช ปี 2 ซึ่งทั้งหมดจะถูกพิจารณาคัดเลือกให้เหลือเพียง1รายเพื่อเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่วัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีระหว่างวันที่ 21-28 เมษายน 2560 ต่อไป
เจ้าคุณสมเด็จพระองค์เจ้าโสรวีพระวรราชาธิ ดามาศนะครับระหว่างที่
เจ้าหน้าที่สนธิกำลังทหารฝ่ายปกครองจู่โจมตรวจปัสสาวะนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองพบสารแอมเฟตามีนและกัญชาส่งบำบัดรักษาให้หายขาด ที่บริเวณวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายศักดาบรรดาศักดิ์ในอำเภอเมืองอ่างทองพร้อมด้วยทหารชุดรักษาความสงบประจำจังหวัดอ่างทองเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอาสาสมัครรักษาดินแดนได้จู่โจมเข้าตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ทางวิทยาลัยเทคนิคได้ล่วงรู้ล่วงหน้าเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาระบาดในสถานศึกษาซึ่งเป็นภัยที่ทำลายต่อความมั่นคงต่อเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติโดยทำการตรวจปัสสาวะกับนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองจำนวน 1,700 คนของทุกแผนกพบนักศึกษาที่มีปัสสาวะสีม่วงจำนวนหนึ่งแยกประเภทเป็นสารกัญชาเป็นส่วนมากและรองลงมาเป็นสารแอมเฟตามีนซึ่งจะได้มีการทำลงบันทึกข้อมูลประวัติพร้อมนำตัวนักศึกษาที่ตรวจพบสารเสพติดไปบำบัดรักษาให้หายขาดอย่างเร่งด่วนซึ่งในการจู่โจมปัสสาวะในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์และนักศึกษาเป็นอย่างดี ทางด้านนายศักดาบรรดาศักดิ์นายอำเภอเมืองอ่างทองกล่าวว่าจากสถานการณ์แพร่ระบาดที่มีอยู่ในสังคมไทยทุกวันนี้ทำให้เยาวชนของชาติที่เป็นกำลังสำคัญในอนาคตต้องตกเป็นทาสของยาเสพติดที่มีอยู่หลายชนิดทางฝ่ายปกครองจึงได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทหารจู่โจมตรวจปัสสาวะตามสถานศึกษาโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามในเรื่องปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากสถานศึกษาหลังจากการตรวจพบนักศึกษาที่มีปัสสาวะสีม่วงจะได้ทำการบันทึกทำประวัติพร้อมส่งตัวไปบำบัดอย่างเร่งด่วนตามระบบของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้ศึกษาที่เป็นทาสของยาเสพติดหายขาดกลับมาเป็นลูกที่ดีของครอบครัวและเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไป
นั้นจางๆแต่นี่กัญชายังติดอยู่
บรรยากาศงานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองครั้งที่ 5 ประจำปี 2560 คึกคักประชาชนแห่เที่ยวตอนค่ำคืนเป็นจำนวนมาก เมื่อคืนที่ผ่านมาที่วัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองมีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามาเที่ยวชมงานเป็นจำนวนมากซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามีการแสดงดนตรีของวงดนตรีฉัตรฟ้าที่มาบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 และมีการแสดงศิลปะมวยไทยซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจเข้าชมเป็นจำนวนมากนอกจากนั้นนักท่องเที่ยวต่างพากันมาถ่ายภาพยามค่ำคืนของวัดขุนอินทประมูลที่มีฉากหลังเป็นพระนอนที่ยาวที่สุดในโลกมีแสงสีที่สวยงามเป็นอย่างมากซึ่งประชาชนส่วนใหญ่จะเดินทางมาเป็นครอบครัวเพื่อพักผ่อนในยามเย็นและได้ชมความสวยงามของวัดขุนอินทประมูลอีกด้วย สำหรับงานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 29 มกราคม 2560 โดยกิจกรรมที่น่าสนใจภายในงานอาทิการจำลองกิจกรรมฟาร์มตัวอย่างหนองละหารจีนสีบัวทองนิทรรศการวิถีเกษตรตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ทั้งด้านการด้านพืชปศุสัตว์ประมงด้านสหกรณ์ด้านชลประทานด้านพัฒนาที่ดินด้านบัญชีด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำด้านจัดรูปที่ดินและด้านปฏิรูปที่ดินการแสดงละครย้อนรอยประวัติศาสตร์ประกอบแสงสีเสียงเรื่องวัดขุนอินทประมูลรุ่งเรืองศรีทราบารมีธรรมการแสดงดนตรีบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 9 และจำหน่ายสินค้าโอท็อปผักปลอดสารพิษและผลผลิตทางการเกษตรกว่า100 ล้านตลาดย้อนยุคกว่า50 ล้านและอุโมงค์ผักอีกด้วย ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุพรรณประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ120 บาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละ100 บาทไข่ไก่เบอร์0แผงละ90 บาทเบอร์1แผงละ85 บาท ปลานิลกิโลกรัมละ40 บาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละ40 บาทแตงกวากิโลกรัมละ15 บาทผักชีกิโลกรัมละ35 บาทมะนาวเบอร์กลาง100ผลต่อ120 บาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าที่จ่ายค่าบริการไฮอินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับ 1. ฟรีค่าบริการเราเตอร์ 2,000 บาท 2. จ่าย 11 เดือนใช้บริการได้ 12 เดือน 3. อัปเกรดความเร็ว 20/7 เมกะไบต์เป็น 30/10 เมกะไบต์ฟรีตลอด 1 ปี 4. สามารถขอทดลองใช้แพ็กเกจ 30/10 เมกะไบต์ได้ 1 เดือน เพื่อการตัดสินใจ โดยเสียค่าบริการเท่ากับแพ็กเกจ 20/7 เมกะไบต์สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 035-625-485 คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา 9 นาฬิกา 14 นาฬิกา ข่าวภาคค่ำเวลา 19 นาฬิกาเที่ยงคืนและตี 4 และติดตามได้อีกช่องทางที่ www.facebook.com/actvnews หรือที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ ผมเฉลิมศักดิ์ บุญคอง และทีมข่าว ACTV News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ